ป้าแมวเจ้าหนี้บุกทวงเงินเจนนี่ เผยความจริง เผยคลิปเดือดนั้นเมื่อปลายปี 62 ซัด ทนายที่อ้างคือทนายปลอม จากกรณีคลิปเดือดเจ้าหนี้บุกทวงหนี้ 200,000 บาทถึงบ้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ชนิดที่วัดฝีปากสาดกระสุนทางอารมณ์กันชนิดไม่มีใครยอมใคร จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลมาแล้ว หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าวว่า เป็นคลิปที่นานมาแล้วตอนดังใหม่ๆ คุยกันไม่ลงตัวเรื่องการจ่ายหนี้ ก็เลยออกมาแบบในคลิป เจนนี่ระบุเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่าเป็นคลิปเมื่อ 2 ปีก่อน ซึ่งหนี้สินก็ได้เคลียร์จ่ายไปหมดแล้วจำนวน 200,000 บาท โดยจ่ายผ่านทนายความส่วนตัวเซ็นรับเรียบร้อยแล้ว แต่พอมาฟังทางด้านป้าแมวให้สัมภาษณ์กลับกลายเป็นหนังคนละม้วน โดยป้าแมวได้เผยความจริงจากปากว่า คลิปดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อประมาณปลายปี 2562 ไม่ใช่ 2-3 ปี ตามที่เจนนี่ออกมาอ้างหนี้สินที่ตนไปบุกทวงถึงบ้านก็เป็นหนี้ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่หนี้นอกระบบตามที่เจนนี่กล่าวอ้างหนี้สินดังกล่าวที่เกิดขึ้นนั้นก่อนหน้านี้นางสมรวย หรือแม่ของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ยืมเงินของตนเพื่อนำไปปล่อยดอก และเงินก้อนนั้นของแม่เจนนี่ที่ยืมตนตั้งแต่ปี 2555 แต่ไม่มีการจ่ายหนี้คืนให้ตน สุดท้ายตนจึงฟ้องร้องและเป็นคดีความกันตั้งแต่ปี 2560 จนบัดนี้แม่ของเจนนี่ก็ยังจ่ายหนี้ที่ติดตนไม่ครบ ตามที่เจนนี่ให้สัมภาษณ์สื่อว่าจ่ายครบแล้ว ไม่กี่วันมานี้ที่ตนไปที่บ้านเจนนี่เพื่อทวงเงินที่เหลือแต่แม่ของเจนนี่หลบหน้าไม่ออกมาพบ แต่ทำไมตอนมายืมมาที่บ้านตนได้ตลอด ไม่เพียงเท่านั้น ป้าแมวยังกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าเสียความรู้สึกกับครอบครัวเจนนี่ เพราะก่อนหน้านี้แม่ของเจนนี่เดือดร้อนเรื่องอะไร หรือแม้กระทั่งเรื่องเงิน ตนก็ช่วยเหลือตลอด ป้ายังระบุจำนวนเงินด้วยว่าให้ยืมเงินครั้งละ 1-2 หมื่นบาทตลอดไม่เคยปฏิเสธ โดยแต่ละครั้งที่ให้ยืมไม่เคยมีสัญญา เป็นสัญญาใจล้วนๆ นอกจากนี้ป้าแมวยังกล่าวทิ้งท้ายถึงทนายของเจนนี่ ที่เจนนี่อ้างในบางช่วงบางตอนของในคลิปที่ปรากฏในโลกโซเชียลว่า ทนายคนนั้นเป็นทนายปลอมอีกด้วย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ